พ่อพูดทีเดียวโหได้เหรียญทองเลย
เก่งเลย
อ่า
เขาไม่อยาก
ถ้าไม่จริงจัง
ถ้าไม่จริงจังไม่ต้องแข่ง
บิเฟสต้า Micellar Cleansing Sheet แค่เปิดดึง เช็ด คลีนครบจบในแผ่นเดียว
คือพ่อโหดขนาดว่า
ไม่หรอ
you I ว่าบีน่าไม่ต้องแข่งละ I ว่า
ทำไมอ่ะ
she ยังไม่จริงจัง she ยังหลอกแหลก
อ่า
she ยังนั่นนี่ทำอะไรต้องจริงจะเล่นบาสใช่ไหม you ต้องฝึกคนที่จะเล่นบาสได้เก่งก็คือต้องซ้อมเยอะๆ
ครับ
ถ้าไม่จริงจังก็คือไม่ต้องเล่น
บทบาทของเธอฉันเห็นเป็นแบบ working woman ซะจนแบบว่าลืมไปเลยว่าเธอนี่คือแม่เนาะ
อุ้ยเขาให้เวลากับลูกเต็มที่มากๆ
อืม สุดยอดลูกชอบอะไรสนับสนุนหมด
เออ
พ่ออย่างเงี้ยพ่อเป็นศิลปินอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ดูลูกจะติดพ่อ
พ่อก็คือพ่อจะเป็นสายแบบเวลาเขาไปไหนอ่ะเขาก็จะแบบว่า
อืม
อย่างลูกเล่นบาสเขาก็จะดูเกมว่าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นสายแบบ hardcore หน่อย
สายวิเคราะห์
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 ไอเรามันสายจัดแจง
อ่า
อ่ะอย่างเงี้ยพอคนนี้จะแข่งไอซ์สเก็ตพ่อดูแล้วดูทรงมันยังแบบงองแงงงแงพ่อพูดทีเดียวโหได้เหรียญทองเลย
เก่งเลย
อ่า
เป็นยังไงตอนที่บีน่าไปแข่งเนี่ยพ่อบอกว่าอะไร
วันนั้น daddy ว่าไงบ้างลูก
วันก่อนโอ้2 วันก่อน
อืม
พ่อบอกว่า เขาไม่อยาก
ถ้าไม่จริงจัง
ถ้าไม่จริงจังไม่ต้องแข่งเขาบอกว่าไม่อยากให้ set you up for fail
อ๋อ
อืมก็คือไม่อยากให้เฟล
โอเค
ถ้าไม่จริงจังก็ไม่ต้องแข่ง
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ หนูก็ไปซ้อม6 ชั่วโมงเลย
อืม
ว้าว
จริงเหรอบีน่าซ้อม6 ชั่วโมงเลยเหรอ
คือพ่อโหดขนาดว่า you I ว่าบีน่าไม่ต้องแข่งละ I ว่า she ยังไม่จริงจัง
ทำไมอ่ะ
she ยังหลอกแหลก
อ่า
she ยังนั่นนี่คือเขาก็เป็นห่วงว่าแบบ
เป็นพ่อที่ดุอ่ะ
ใช่คือต้องเอาทำอะไรต้องจริง
อ่า
จะแบบอยู่ๆแบบเดี๋ยวก็ลงแข่งเดี๋ยวก็ไม่ได้
อืม
พ่อใช้จิตวิทยาในการแบบว่าสอนลูก
เออ แล้วไปตอนแรกบีน่าอยากลงแข่งเองไหมหรือว่าแบบ
อยากลงแข่งเองแล้วเหมือนแบบพ็อปก็มาช้าเหมือนแบบหนูยังไม่ได้เข้าขากับพ็อป
prop หมายถึง
อ๋อ prop
อ่า
อุปกรณ์
อุปกรณ์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุปกรณ์
ใช่
ไหม
แล้วเหมือนแบบอีกอันหนึงที่ไม่ได้ใช้พ็อปหนูยังทำท่าไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
ก็เลย
พ่อเลยไม่มั่นใจ
ก็เลยแบบ
ไม่
ก็เลยยังไม่
นี่เป็นดารา
มั่นใจ
มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโตขึ้นเป็นดาราแน่นอน
อ่าฮะ
แน่นอนแน่นอน
รับรองเลย
เออ
ดูถ้าสมมติเด็กสู้กล้องแต่เด็กๆเนี้ย
ใช่
แล้ววันนั้นซ้อม6
รับรอง
ชั่วโมงเป็นยังไงครับบีน่าครับ
ดีขึ้นเลยไหม
หลังจากซ้อมเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วมั่นใจแล้ว
มั่นใจไหม
พร้อมแล้วมั่นใจแล้วหนูได้กินมาม่าด้วยวันนั้น
<laughs>
หนูก็เลย happy เลย
หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อย
ใช่
เออ
เลยโธ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า
่
daddy mommy แล้วก็บอกคุณย่าเขาด้วยว่า I make decision ว่า I จะลงแข่ง
โอเค
เออ
เขาบอกเขาขอแข่ง
สุดยอด
แต่บ้านนี้เวลาทำอะไรทำจริงจังกันทั้งคู่เลยนะทั้งบีน่าแล้วก็บุ๊กลินน่ะ
อ่าฮะ
แล้ว
พวกนี้ก็เป็นนักบาส
ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ครับตอนนี้
นี่ไปสายบาสแล้ว
มาสายบาส
ก็เหมือน
บ้างครับ
อ่
แล้ว
พ่อเลยใช่ไหม
า
พ่อก็เลยบอกเหมือนกันว่าแบบ
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
มาอันนี้
นี่
ใช่
หล่อเลยอ่ะ
โย่
นี่
my friend my friend
คนละ character เนาะทั้งบีน่าและบุ๊กลิน
อ่าฮะ
หนู
นะ
นะครับ
ขอนั่งได้ที่บุ๊กได้ไหม
นี่
นั่งนี่แหละไม่เป็นไรลูก
นี่หล่อเลยไหม
คนนี้ก็เหมือนกันพ่อก็จะแบบมาสายแบบจะเล่นบาสใช่ไหมอยู่ต้องฝึกคนที่จะเล่นบาสได้เก่งก็คือต้องซ้อมเยอะๆ
อืม
ครับ
ถ้าไม่จริงจังก็คือไม่ต้องเล่นคือเล่นนะเล่นเหมือนอยากให้เขาทำอะไรแล้วเขาทำจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เห็นบุ๊กลินก็ไปสายเทควันโด
ใช่
นะฮะ จนสายดำเลย
ตอนนั้นพอสายดำเสร็จก็เลยเขาก็บอกว่าจริงๆเขาอยากเล่นบาสอยู่แล้วแต่ว่าเราขอให้เขาแบบว่าจบอะไรสักอย่างไม่อยากให้เขาเป็นเด็กที่ทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบ
ไม่สำเร็จสักอย่างอะไรประมาณนั้น
แล้วก็อ่ะค่อยไปอย่างอื่นต่อ
พอเขาจบสายดำก็เขาก็มีตอนแรกก็ผมก็ไม่อยากให้เขาเลิกสักทีเดียวแต่ว่าเขาก็บอก ผมเล่นมาตั้งแต่3 ขวบ
อยากหากิจกรรมใหม่ๆบ้าง
ใช่
เป็นยังไงบุ๊คลินพอเล่นบาสแล้วสนุกไหมลูก
ติดใจไหมลูก
กว่า
สนุกกว่าใช่ไหม
สนุกกว่าชอบนะได้เล่นกับเพื่อนด้วย
แล้วมีแบบทีมบาสของตัวเองยัง มียังรวมแก๊งเพื่อนได้
ทีมเด็กเท่นี่แหละแม่ก็ทำทีมเด็กเท่ไง แม่ก็ทำ
เขาสนองนิดลูกก็เลยจัดให้
แก๊งบาส สามแต้มสามแต้มมายังลูกตอนนี้
บ่อยเลยคน
ได้ไหม
เขาน่าจะถนัดแบบชูด
โอเค
ก๊อปปี้พ่อมาเลยไม่ต้องถามเป็นลูกใครเลยอ่ะ
character เหมือนมาก
เหมือนพ่อมาก
หล่อสวยหมดเลยนะ
จริงๆ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์